มุ่งไปสู่จุดหมายปลายทางคืออายตนะนิพพาน ซึ่งมันจำเป็นจะต้องไป เพราะว่าในวัฏสงสารมีภัย อันตรายมาก ตั้งแต่ภัยที่เรามองเห็นได้ด้วยตามนุษย์ กับภัยที่เรามองไม่เห็นด้วยตามนุษย์ แต่ผู้ที่เขามีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ เขาไปรู้ไปเห็น คือภัยในอบาย กับภัยที่เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม ที่ทำครั้งเดียวแล้วจะต้อง ไปมีผลใช้กันอีกหลายครั้ง มันอันตราย อย่างภัยในมหานรก ซึ่งจะไม่มีเวลาคิดเลยมีแต่ความทุกข์ทรมานตลอด และไม่รู้ด้วยว่าทำไมต้องไปอยู่ที่ตรงนั้น และไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ไม่มีเวลาแม้แต่จะคิด ตรงนั้นเล่าร้อนกว่าดวงอาทิตย์ นับเท่าไปถ้วนทีเดียวแหละ เจ็บปวดกระแสนสาหัส กว่าในเมืองมนุษย์ กว่ากายมนุษย์เจอ และก็ยาวนาน ยาวนานจนเหลือเชื่อแต่มันก็เป็นความจริง คือมันนาน เป็นล้านเป็นหลายๆพันล้านปี เป็นกัป คือโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไปตั้งหลายๆครั้ง ยังอยู่ในนั้นเลย มันทรมานมาก แล้วเมื่อกรรมเบาบางลงอ่ะก็ต้องไปสู่อุสธนรก สู่ลหุโทษ ตรงนี้ จะมีความรู้สึกแวบเดียว เอ๊ะทำไมเราต้องมาอยู่เนี่ย แค่นั้นแหละแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีโอกาสคิดอะไรกันละ ก็โดน ทันทรมานด้วย วิบากกรรมที่เขาทำเอาไว้ เขาเซตโปรแกรมเป็นผังสำเร็จ เอาไว้นะ หลุดจากนั้นก็ถึงจะไปยมโลก กว่าจะหลุดก็ยาวนาน ในยมโลกก็ เบากว่า มหานรกและอุสธนรก แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดี ว่าทำไม ต้องมาอยู่ตรงนี้ แม้เจอคำถาม จนกระทั่งต้อง ฉายภาพกันให้ดู ซึ่งเป็นภาพที่เกิดจากการกระทำของตัวตนเป็นมนุษย์ แล้วหลังจากนั้นก็จะต้องเคลื่อนย้ายกันไปอีก ไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ ภพเปรตภพอสุรกายภพสัตว์เดรัจฉาน ภพภูมิต่างๆเหล่านั้น ยาวทีเดียว กว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นคำว่ามาเกิดเป็นมนุษย์มันยากมาก มาเป็นมนุษย์แล้วก็ลืม จำไม่ได้ มันน่าแปลกตรงเนี้ย มันจำไม่ได้ คล้ายๆกับว่าไอ้ทุกขเวทนานั้นมันดับไป พอมาเกิดแบบมนุษย์ก็ทุกข์แบบมนุษย์ ซึ่งแตกต่างจาก ทุกข์แบบสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายหรือสัตว์นรก มนุษย์ก็มีความทุกข์แบบมนุษย์ ทุกข์ตั้งแต่เกิดมานั่นแหละ มีความหิวมีความกระหาย มีความหนาวความร้อน อะไรสารพัดเหล่านี้ มี ความเสื่อมของสังขาร ความชราเรื่อยมา ทั้งทุกข์ประจำแล้วก็ทุกข์จร กว่าจะโตมาก็ทุกข์มาตามลำดับ เรื่อยมาเลย กระทั่งทุกข์ในวัยเรียน ทุกข์ในวัยรุ่น วัยหนุ่มวัยสาว วัยทำงาน วัยปลดเกษียณแล้ววัยชรา ที่มันทุกข์ ประจำ ร่างกายเราที่เกิดขึ้นมานะ กับสิ่งที่มันจรมาอีก ทุกข์จากการ พลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก คือปกติคนเรารักสิ่งใดเราก็อยาก อยู่กับสิ่งนั้นนานๆ ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก อยากเจอของรักแต่ดันไปเจอของที่เราไม่รัก เราปรารถนาสิ่งใดมันก็ไม่ได้ดังใจ เกิดความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจล่ำไปไล่เล่มพัน ถูกกลั่นแกล้งมั่ง ทุกข์จากความเป็นหนี้มั่ง อะไรสารพัด ความแก่นี่ก็เป็นทุกข์ นอกจาก มันจะร่างกายจะไม่ได้ดังใจแล้วเนี่ย เราทนไม่ค่อยจะได้หรอก ที่จะเห็นเราไม่สวยไม่หล่อ เหมือนเดิมกันนะ มันกลุ้ม กลุ้มทุกวันนะ ดูตอนล้างหน้า ส่องกระจกดู กลุ้มทุกวันเลย แต่มันกลุ้มอ่อนๆ ผ่อนผ่อนความกลุ้มไป นี่สารพัดไปเลยแต่ลองลองย้อนหลังไปดู แต่ละเกิดมากระทั่งบัดนี้นะ ว่าเคยเจอความสุขกันบ้างหรือเปล่าล่ะ เจอแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย ทุกข์ที่พอทนได้ บางช่วงก็ทนไม่ค่อยจะได้ บางช่วงก็เพลินๆพอให้ลืมทุกข์ชั่วคราว มีอะไรต่ออะไรมาให้เบี่ยงเบน ความกลุ้มไปหน่อย คล้ายๆกลบทุกข์ เกลี่ยทุกข์ไป แต่ไม่ใช่แก้ทุกข์ ก็เจอกันอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน เจอทุกวันเลย ไม่มีวันไหนไม่เจอ ทุกข์ก็แปลว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจ คือกายมันไม่ค่อยได้ดังใจมันไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวคันเดี๋ยวชา เดี๋ยวมึนซึม อ่อนเพลีย เพลียอะไรเหี่ยใจอะไรอย่างนั้น เจ็บปวดแสบ เรานึกเอาก็แล้วกันละ เจออะไรมั่ง ไม่สบายกายเดินเหินนั่ง เมื่อย ยืนเดินนอนเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็กระหายน้ำ นั่นเราลองนึกดูย้อนหลังดู และทุกข์จากกายเนี่ยมันมาถึงใจทั้งสิ้น ใจมันไม่ค่อยสบายเหมือนป่วยตลอดอะ พอจะมีอะไรเบี่ยงเบนให้เพลินๆตั้งใน ดูหนังดูละครตีกอล์ฟ เล่นการพนันเพลินๆไป ไปเที่ยวไปเตร่ ไปช้อปปิ้งไปทัวร์ไปอะไร เพลินๆกันไปอย่างนั้น เบี่ยงเบนกันไป แต่ถ้าเราตั้งใจดู อย่างจริงจัง จะพบว่าไม่เคยมีความสุขเลย มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย พอทนได้บางทีก็ทนไม่ได้ ทนไม่ได้จนกระทั่งในระดับ อยากจะเดินทางออกจากร่างกาย คืออยากตายอ่ะ มันไม่อย่างนี้นะอยากตาย จะหาใครมาช่วยทำให้ตาย ไม่มี เกรงใจเขาไปรบกวนเขา ได้ทำเองก็มี นี่ความทุกข์เกิดขึ้นเยอะแยะ มีแต่ทุกข์น้อยก็ทุกข์มากลองนึกดูเถอะตั้งแต่ตื่นนอนกันทั้งเข้านอน กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟ ไอ้ที่สบายกายสบายใจมันจะแวบๆ มันจะเป็นเพลินในตรงระบบประสาท ระบบประสาทเพลินๆให้ มีความรู้สึกเพลินๆลืมๆอะไรชั่วคราว แต่มันก็ชั่วแวบเดียว ระยะเวลาแค่ไก่กระพือปีก งูแลบลิ้นช้างพับใบหู ที่พอผ่อนผ่อนคลายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นนอนกันทั้งเข้านอน ในแต่ละวันเนี่ยเราจะมองเห็นง่ายมา เพราะมันเกี่ยวกับตัวเรา มันใกล้ตัว เดี๋ยวเจอคน สัตว์สิ่งของธุรกิจการงาน ว่าไม่ค่อยจะได้ดังใจ นี่คือความทุกข์ของชีวิต ที่เราพอจะนึกได้ แต่ที่ ลืมๆไปแล้วก็มีนะ ยิ่งทุกข์จากการเป็นหนี้นี่ชัดเจนทีเดียว ถูกเจ้าหนี้รุมเร้ามาสารพัด ใกล้เปิดเทอมจะหาเงินเนี่ย ไปเป็นค่าเราเรียน กับลูกเราอย่างไร ลองนึกๆไปสิจ้า วันๆลอง ดู และเราจะเห็นว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง พ้นทุกข์ คือออกจากทุกข์เนี่ยให้ได้ ทีนี้จะออกยังไงล่ะตรงนี้ล่ะ จะออกจากทุกข์ยังไงเนี่ย ออกโดยการดริ้งการดื่มหรือ พอหายเมาก็เศร้าเหมือนเดิม เล่นการพนันเลย มันก็มีได้มีเสียมีลุ้นระทึก ส่วนมากเสียมากกว่าได้ ก็มานั่งกลุ้มกันอีก เนี่ยลอง ว่างๆไปลองนึกดู เอาง่ายๆเรา เป็นแค่นักเรียนอนุบาล ของชีวิต คิดเรื่อง ง่ายๆแล้วเราก็จะเห็นความจำเป็นที่ เราจะต้องออกจากทุกข์ จะไปหาความรู้จากคำสอนอื่นมันไม่มีนะ เขาสอนให้พ้นทุกข์ด้วยการบนบานศาลกล่าว ไปหาเจ้าหาทรงหาผีบ้าง ต้นไม้ภูเขาเหล่ากาบ้าง บ้างก็ปลอบใจว่า เป็นการทดลองของพระผู้เป็นเจ้า ว่าทุกขนาดนี้เนี่ย ยังรักท่านอยู่หรือเปล่า แต่ว่าทดลองนานเหลือเกิน จริงๆแล้วมันหมดเวลาที่จะมาทดสอบใจอะไรกันมันต้องช่วยกันแล้ว จะไปหาวิธีพ้นทุกข์จากคำสอนอื่นก็ไม่มี นอกจากในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิธี ที่จะพ้นทุกข์นั่นนะ เมื่อยังทำอะไรไม่ได้ให้อยู่เฉยๆ ให้หยุดให้นิ่งไปซะก่อน ให้ทำใจเนี่ยหยุดนิ่งๆ แล้วก็คิดเสมือนว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันเป็นของคู่กับโลก เกิดมามันก็ต้องเจออย่างนั้น เพราะนั้นให้ทำเฉยๆซะให้เห็นมันเป็นเรื่อง ปกติ คือจะไป เพิ่มเติมความทุกข์หรือไปขยายความทุกข์ ให้นิ่งซะ หยุดนิ่งนิ่ง เอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมันจะได้ไม่ไปฟุ้ง พอใจนิ่งอยู่ภายในถูกส่วนก็เท่านั้น มันน่าอัศจรรย์จริงๆพอตกศูนย์วูบลงไป เห็นดวงใส โอ้โห ความสุขมันเกิดขึ้นเลย สบายกายสบายใจมากๆมากจนไม่อาจจะพรรณนาได้ เพราะว่าไม่เคย มีอาการอย่างนี้ ที่ตัวโล่งโปร่งเบาสบายตัวหายสบายสบาย ทั้งกายและใจเนี่ยมันเบิกบาน ใจมันขยาย เมื่อความรู้สึกว่าไม่มีตัวเราเนี่ย มันสบาย มีแต่ดวงใสๆ ตรงนี้แหละที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสรุปเอาว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นที่เคยคิดว่าสุขนั่นน่ะ สู้หยุดกันนิ่งไม่ได้ เพราะสุขอื่นไม่มี นอกจากหยุดนิ่ง คำว่าสุขอื่นไม่มีก็แปลว่ามันไม่มี ไม่มีในคนไม่มีในสัตว์ไม่มีในสิ่งของ เราหวังว่า เราเจอคนน้นคนนี้ที่ถูกชะตาเราคุยกันรู้เรื่อง จะทำให้เรามีความสุขมันก็ไม่ใช่ เพราะแต่ละคนก็เป็นตัวปัญหาทั้งนั้นแหละมีปัญหาอยู่ในตัว บางทีมันก็ดีบางทีมันก็ไม่ค่อยจะดีเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวพูดจาดีเดี๋ยวพูดจาไม่ค่อยจะดีผิดหูกันอีกแล้ว เดี๋ยวทำดีเดี๋ยวก็ทำไม่ดีเดี๋ยวคิดดีเดี๋ยวก็คิดไม่ดีแล้วมันก็จะผุจะพังกันไปอยู่เรื่อยๆทุกวันเสื่อมไปเรื่อยๆอยากดูว่าเขาสวยเขาหล่อตลอดเป็นนิรันดร์มันก็ไม่เป็นอย่างนั้น มันเปลี่ยน พอเขาเปลี่ยนความสวยเราก็ต้องไปหาคนอื่นมาแทน จะหาความสวยนิรันดร์ในอุดมคติเมื่อไม่เจอก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเปลี่ยนทีเนี่ยมันแพง มันต้องลงทุนลงแรง แล้วมันก็มีปัญหา เพราะทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของ มันเปลี่ยนนั่นนะ แมว เป็นสัตว์ ตัวเล็กๆมันก็น่ารักซุกซน แต่มันไม่คงทนอยู่สภาพเดิมมันก็มีความแก่ชรา เหมือนมนุษย์ เวลามันแก่ชรามันก็เหมือนมนุษย์นี่แหละคือไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง มันก็ไม่น่าเอ็นดู มันก็อยากอยู่เฉยๆมัน แต่เราเจ้าของก็อยากจะให้มันเหมือนเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นความสุขไม่มีในนั้นเหมือนกัน เพชรพลอยสิ่งของอะไรต่างๆก็เช่นเดียวกัน พักเดียวก็หายเห่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี ในคนในสัตว์ในสิ่งของในอะไรมันไม่มี มันมีอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่ใจเรามาหยุดมานิ่งนะลูกนะ หยุดนิ่งอยู่ภายในคือทำเฉยๆปล่อยวาง ความผูกพันความยึดมั่นถือมั่น ในสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย และเอาใจเนี่ยมาหยุดนิ่งๆหยุดประเดี๋ยวเดียวหยุดประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละ แค่มันหยุดจริงๆนะ ตัวมันหายมันเบา สบาย ยิ่งเห็นดวงใส แจ่มโอ้มันสวยกว่าเพชร นิลจินดา เพชรนิลจินดาดูแล้วมันก็เฉยๆนะ แถมมีวิบัติติดมาด้วยกลัวคนจี้คนปล้นนี่ กลัวมันตกมันแตก ต้องระวังบางทีมีแล้วเอาไว้ที่บ้านไม่ได้ต้องไปฝากแบงก์อย่างนั้น เรื่องราว กับสิ่งที่มีปัญหานั้นมันเยอะ ทีนี้พอมาหยุดนิ่งปล่อยวางหมด ไม่ติดในคนในสัตว์ในสิ่งของในเรื่องราวอะไรต่างๆมาอยู่กับเนื้อกับตัว นิ่งอยู่ภายในใจใส ถึงระดับที่ตัวหายวับ และความสว่างภายในมันเกิด จนมองเห็นดวงใสนั่นแหละ เป็นจุดเริ่มต้น ที่ เรา จะใช้คำว่าความสุขได้ อย่างเต็มที่ อย่างถูกต้องสมบูรณ์ แล้วจากสุขน้อยๆเนี่ยมันก็เพิ่มพูนไปเรื่อยๆเมื่อเข้าไปเห็นกายในกายกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม กระทั่งถึงถึงพระธรรมกายโน่นแหละ พอถึงนั้นแล้วก็จะมีความสุขเบิกบานปิติ ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีเชื้อชาติ ไม่มีศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ใดเลย ไม่มีความรู้สึกว่าแตกต่าง ไม่ติดไม่ข้องอะไรเลย ใจมันสบายสบาย มีความเบิกบาน เพราะฉะนั้นเรามาประชุมรวมกัน เพื่อแสวงหา พระรัตนตรัยในตัว ซึ่งจะเข้าถึงได้โดยหยุดกันนิ่ง ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนตั้งใจฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งนิ่ง อย่างสบายสบาย ทำใจนิ่งเฉยๆ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ